สวัสดี พี่น้องประชาชนทุกท่าน คลิปนี้เราทำขึ้นด้วยความห่วงใยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ จบจบจบ
ที่ท่านเห็นนี่คือจุดบริการ หลายคนเห็นก็กลัวก่อนซะงั้น ดูดีๆ เจ้าหน้าที่มาบริการ เว้นแต่คุณทำผิดถึงจะโดนดำเนินการ แวะกินน้ำก่อนไหมถ้าง่วง มีกาแฟฟรีนะเราเป็นห่วง พักให้หายเพลียดีกว่าขับแบบงัวเงีย มันจะได้ไม่คุ้มเสียถ้าขืนไปแบบเพลียเพลียอำเภอสาสุขกำนันอบตผู้ใหญ่บ้านตำรวจผู้ช่วยอสรอบริการกันอย่างเพียงพอ ผมทำคลิปอธิบายอย่าดราม่ากันก็พอ กฎหมายชัดเจนว่าถ้าดื่มห้ามขับเป่าเกิน 50 นั้นจะโดนตำรวจจับดำเนินคดีแล้วไปเสียค่าปรับ อันนี้เตือนแล้วนะถ้าเจอคือจับ ขับทางไกลใส่ใจอย่าประมาท มันไม่คุ้มเสียนะถ้าเกิดเราพลาด บ้านไม่ไปไหนยังรอเราทุกขณะขอแค่กลับปลอดภัยคนรอก็ดีใจแล้วล่ะรถติดหน่อยก็อดทนเอา อย่าใจร้อนค่อยๆไปเบาๆ1 ปีมีครั้งได้กลับบ้านเรา ฉลองอยู่บ้านเห็นสมควรค่อยเมา เหตุวิวาทข่มใจอย่าให้มี นั่งร่วมวงก็คุยกันดีๆ ให้งานที่ฉลองมันราบรื่นข้ามปี อย่าไปไล่ตีกันมันจะเจ็บตัวฟรีเอาเป็นว่าเป็นห่วงนะครับ เป็นไปได้ก็ไม่อยากจะจับ ขอร้องลายอย่าทำผิดกันนะครับ กลับบ้านปลอดภัยสวัสดีปีใหม่ครับ
ด้วยความห่วงใย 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 ด้วยความห่วงใย